วันนี้พาน้องอั้มมาซื้อของขวัญในงบ 500 บาทกันค่ะ ไปดูค่ะว่าน้องอั้มจะได้อะไรบ้าง
500 บาทจะซื้ออะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะจ๊ะกระเป๋าใส่ดินสอ
อะไรนะ ซื้ออะไรนะ
กระเป๋าใส่ดินสอก่อน
กระเป๋าเลยใส่ดินสอ500 บาทนะคะ งบต้องไม่เกิน500 บาท
โอเคค่ะ
มันน่ารักทุกอันเลยใช่ไหม
ใช่
เลือกกันมาก มันน่า ต้องดูนี่คือเอาไปเลยเอาไปเลยนะ สีชมพู อันนี้น่ารักทำไม อ่านมาก เลย
เอา
550มาดูนะ100
230ทุกคนเจ้าอะไรอีกดีอะทุกคนมีเยอะมากเอาอะไรดีหูยน่ารักหมดเลย เฮียทุกคนน่ารักหมดเลยอ่ะ น่ารักน่ารัก นี่มาแล้ว ทุกคนใช้เอาอะไรดีนี่ก็สวยทุกคนก็สวยแต่สวยนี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 ่สวยน่ารัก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  เอาไปกดดีนะดีเอาเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ130แล้วทุกคนเอาอะไรอีกดีคะทุกคนค่ะเลือกเลยค่ะเลือกเลยเลือกเลยต้องเร็วที่สุดนะคะ เฮ้ยทุกคนอันนี้ก็น่ารักนะคะแต่ว่าเราได้ไปแล้วเมื่อกี้ไม่เอาดีกว่า อันไหนดีคะทุกคน ทุกคนตอนนี้270แล้วนะคะแต่เราจะซื้ออะไรอีกดีทุกคน นี่ น่ารักมากน่ารักกรุบกริบ เอาอะไรอีกดีคะทุกคนเอาอะไรอีกดีเลือกกันก่อนเลยเลือกกันเร็วๆก่อน เร็วๆเร็วๆเร็วๆบวกไปเลย วันนี้ นี่ทุกคนน่ารักมากน่ารักหมดเลย น่ารักหมดเลย อันนี้ก็น่ารักค่ะน่ารักมากน่ารัก นี่นะคะเอาอันนี้นะคะอันนี้30แล้ว เริ่มเลยนะคะเริ่มต่อไปเลยตอนนี้เราเหลือ300กี่บาทแล้วให้ดูก่อน ใช่ค่ะใช้ไป300กว่าแล้วนะคะเลือกก่อนเลย ทุกคนอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยเอาสวยแบบสวยแบบสวยบลอยสวยบลอยเอาไหนดีเอาไหนดี ค่ะ ทุกคนอันนี้ก็น่ารักอ่ะอันนี้น่ารักมากน่ารัก น่ารักดีนะคะทุกคนค่ะต่อเลยต่อเลยเอาไหนก็ดีทุกคนอันนี้ก็น่ารักนะคะอันนี้น่ารักมากเฮ้ยทุกคนน่ารักน่ารักน่ารักกรุบกริบ กรุบกริบมากจ้าทุกคนค่ะไปเลือกของกันต่อเลยนะคะเพราะว่าเราเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีแล้วแล้วคือแบบตู้ก็แบบเอ๊ะจะ500แล้วจะเกินแบบ จะถึง500แล้วง่ายๆนะ เริ่มเลยต่อเลยนะคะทุกคนคะก็เอาดินสอกดดีไหม กลัวมันไม่นั่นไง อยากซื้อสีทุกคน เราอยากซื้อสีมากโซนอีกรอบหนึ่งนะคะเราจะมาเลือกเครื่องเขียนนะคะเครื่องเขียนโซนนี้อีกสักรอบหนึ่งรอบนะคะ <laughs> อีกสักรอบสองรอบนะคะเลือกเลยค่ะทุกคนเลือกเลยนะคะเพราะว่าเวลาก็ยิ่งจางหมดแล้วนะคะทุกคนอันนี้น่ารักน่ารักอยากได้แต่ว่าไม่เอาดีกว่านะคะน่ารักนะคะน่ารัก ทุกคนคะคัตเตอร์เป็นน่ารักมาก ทุกคนคะอันนี้ก็น่ารักค่ะน่ารัก กระปุกกระปิกมาก อันนี้ดีไหม เอาอันนี้ดีไหม ไม่เอาดีกว่า นี่นะคะข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็เลือกดูนะว่าเราจะเอาอะไรดีนะคะ เอาไหนดีทุกคน น่ารักหมดเลย น่ารักหมดเลยโอ้ยเนาะ เลือกปากกาไฮไลท์อีกสักอันนะคะ ทุกคนค่ะก็คือจะเลือกปากกาไฮไลท์นะเพราะว่าตอนนี้ก็คือปากกาไฮไลท์มันน่ารักทุกคนแต่ว่าเราก็คือเลือกอะไรไม่ถูกไงเราก็จะมาเลือกปากกาไฮไลท์อีก ด้วย นะคะ อีกหนึ่งอันนะคะ เลือกก่อนเลยนะคะ เอาไหนดีนะคะทุกคนแต่บ้านเราคือปากกาไฮไลท์เยอะมากเลยแต่เราก็อยากได้อีกอะ คนหาสองอย่างนะคะ
70 บาท โอเค370แล้วค่ะเหลือ 130เร็วๆค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อันเท่าไหร่อันนั้นเท่าไหร่คะ ดินสอเท่าไหร่คะ
29ค่ะ
29เป็น400เหลือ100 บาท ยางลบเท่าไหร่คะ
33ค่ะ
เหลือ70 บาทค่ะ ตอนนี้430
9มันก็มา5 บาทค่ะ
ครบแล้วครบแล้วค่ะ
อ๋อครบแล้ว